สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องชัย ดวงเฮงนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ มีทาพร้อมนะครับเนาะอ่ะนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับสำหรับในสูตร สอง ตัวล่างนี้นะครับ ก็เข้าไปในตัวกลับเนาะรู้สึกว่ามันจะ มีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับในสูตรนี้ ซึ่งลงงวดแรกไปนะครับ ให้ไปมันให้ไป มันมาในตัวกลับเนาะเป็น ห้าเจ็ดนี่ครับมันออก เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะช่วงนั้นนะครับที่ออกตัวกลับ แล้วก็ในงวดก่อนหน้านี้นะครับที่ออก แปดห้า นะครับ ซึ่งสูตรนี้ แปด ก็เข้าในหลักสิบอยู่ ผมก็เลยตามต่อนะครับ ซึ่ง ในงวดนี้น่าจะผมไม่ได้ลงสูตรให้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดผมก็แต่ก็ผมก็ นำใบสรุปมาให้ดูอยู่นะครับ หลายท่านก็ได้ดูได้ติดตามไปนะครับ ซึ่งในสูตรล่างก็ ให้ไป สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด ก็เป็นในตัวกลับอีกแล้วนะครับ ก็ มาดูในงวดนี้นะครับว่าจะมาอีกหรือเปล่าสำหรับในสูตรนี้ก็มีโอกาสนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับมีโอกาสที่จะมาอีกนะครับ ซึ่ง มัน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 ก็อาจจะมาไม่มานะครับ ก็ต้องไปเปรียบเทียบกับในสูตรหลักสิบด้วยนะครับ ซึ่ง ดับเนาะอ่าเป็นดับสิบล่างนะครับ แล้วก็ดับหน่วยล่าง ซึ่งดับสิบล่างนะครับ เอาอยู่มาหลายงวดแล้วนะครับ งวดที่แล้วให้ดับไป รู้สึกว่าจะมีสี่นะครับ แล้วก็หกแล้วก็อะไรอีกสองตัวนะครับ ก็สูตรดับเนาะสูตรดับเอาอยู่นะครับ แต่หลักหน่วยเนี่ยสูตรดับ เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ มักจะหลุดไปนะครับ งวดนี้ลองมาดูนะครับ ลอง นำสองตัวล่างไปเปรียบเทียบกับในสูตรดับดูนะครับ ก็ไปดูไปรับชมสูตรกันได้เลยนะครับผม
ก็สำหรับนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับต่อจากสูตรในงวดที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับผมไม่ได้คำนวณลงให้แต่ผมนำชุดมาให้ดูอยู่นะครับซึ่งเป็นในสองตัวล่างเนาะนะครับก็ในงวดที่แล้วนี่ มันเข้าในหลักสิบอยู่นะครับเข้าในหลักสิบอยู่ นี่นะครับ แปดเนาะ สูตรนี้จะเป็นทั้งหมดนะครับสี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สิบสองชุดนะครับอ่านะครับก็อาจจะมีตรงบ้างกลับบ้างเนาะนะครับแต่งวดแรกที่ลงให้นะครับก็คืองวดวันที่ สิบหกนะครับพฤศจิกเนาะนะครับ ก็คำนวณย้อนหลังนะครับไปหกงวดติดสูตรนี้นะครับมันก็มาตรงๆแต่พอลงให้ปุ๊บนะครับมันก็เข้าอยู่นะครับแต่เป็นในตัวกลับนะครับเนาะเออนะครับเนี่ย เป็นห้าเจ็ดเนาะนะครับเจ็ดห้านี่ แล้วก็พอในงวดถัดมานะครับลงให้ไปนะครับ ก็จะเป็น หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์นะครับ เจ็ด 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 แปด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์นั่นแหละครับผลที่ออกนะครับก็จะเป็นออกแปดสองนะครับนี่หลักสิบก็ยังมาอยู่นะครับผมก็เลยนะครับคำนวณ แล้วก็ลงให้นะครับแต่ไม่ได้ลงวิธีการคำนวณนะครับนี่ก็มาในชุดนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามันวิธีการคำนวณมันจะเป็นยังไงนะครับทำยังไงถึง ได้มานะครับสามแปดนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับ ก็เราจะหานะครับในงวดของวันที่สิบหก นะครับเราก็จะเอาผลในงวดก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือวันที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง นะครับห้า แปด แล้วก็แปด สองเออนะครับเห็นเจ็ด เจ็ด สองนี่ก็นึกขึ้นได้กับสูตรนี้เลยนะครับ ใครรอสูตรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับนี่ น่านะครับ ใครเห็นสูตรนี้บ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะอ่านะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครเห็นสูตรนี้นะครับเมนต์มาว่าถูกห้าสามนะครับ นี่เลยครับเนาะ น่านะครับเสียดายนะครับไปตรงกับเลขดังเลขอันเนาะนะครับก็ก็น่าจะไปซื้อสลากกันได้อยู่นะครับเพราะว่าผมน่าจะลง ให้ก่อนหลายวันแล้วนะครับเนาะทุกๆคลิปสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่เลยครับเนาะเออนะครับเห็นไหมครับมีห้าครับมันก็มาห้าจริงๆด้วยนะครับแต่ผมไปเน้นล่างนะครับมันมาบนซะงั้นนะครับเนาะเออนะครับแต่มันก็มาบนเยอะแล้วนะครับเนาะผมอยากจะเน้นให้ล่างอีกนะครับใครรอสูตรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับเพราะว่าในงวดออกล่าสุดเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องดูตัวคูณก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ยังไงใครเห็นสูตรนี้เม้นกันเขามานะครับว่าถูกห้าสามสามห้านะครับน่ะ ก็สำหรับในสูตรนี้นะครับหาในหลักสิบกันก่อนเลย นะครับหาในหลักสิบนะครับเราจะนำในหลักสิบล่างก็จะเป็นแปด ตามมาด้วยนะครับจะเป็นในหลักร้อยเนาะก็คือสอง สิบบนนะครับจะเป็นห้าแล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับก็คือแปด จะบวกตัวเดียวนอกนั้นคูณทั้งหมดเลยเนาะ ด้วยเลขคงที่เก้านะครับ จำไม่ง่ายเลยครับเก้ามาบวกมาคูณนะครับแปดบวกเก้านะครับก็จะเป็นสิบเจ็ด ก็ถ้ามีสองหลักเอาเราเอาเฉพาะในหลักหน่วยนะครับก็คือเจ็ดเนาะ สอง เก้าเป็นสิบแปด ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า แปด เก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสอง จับบวกกันทั้งหมดนี้นะครับแปดกับสองตัดไปก็เหลือเจ็ดบวกกับห้าก็จะได้สองนะครับ เราก็จะลดแต้มนะครับลดแต้ม เราก็จะเพิ่มแต้มนะครับอ่าไม่ใช่ลดนะครับก็จะเป็นสอง สาม สี่นะครับส่วนในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเราจะนำนะครับก็คือนำในหลัก หน่วยล่างนะครับก็จะเป็นสองตามมาด้วยนะครับก็จะเป็นในหลักพันนะครับก็คือเจ็ด จะบวกแล้วก็คูณนะครับด้วยเลขคงที่สองแล้วก็เก้า สองบวกสองได้สี่ เจ็ดคูณเก้านะครับก็จะเป็น หกสิบสาม อ่าบวกกันนะครับก็จะสี่บวกกับสามได้เจ็ดเนาะ ก็เพิ่มไปแปดนะครับเก้าแล้วก็ศูนย์นี่นะครับจับคู่ในหลักสิบก็จะมีสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จะมีสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง แปด สาม แปด สี่ แปดนะครับสอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้านะครับสอง ศูนย์ สาม ศูนย์แล้วก็จะเป็นสี่ ศูนย์นะครับ ก็สำหรับผลนะครับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นหก สาม เก้า สอง สาม ห้า นะครับล่างก็คือแปด สาม อ่ะนะครับนี่นะครับมาในชุดตัวกลับเนาะ เนี่ยนะครับเกือบจะมาบนสามห้าเนาะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาดูต่อนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่สามสิบ นะครับธันวาคม หลักสิบนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำ ก็คือนะครับก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลักร้อยนะครับ สิบบน แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับ ก็จะบวกตัวหนึ่งแล้วก็คูณด้วยเก้าทั้งหมดเนาะ แปดบวกเก้านะครับก็จะเป็นสิบเจ็ด สอง เก้าเป็นสิบแปด สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด แปด เก้านะครับก็จะเป็นเจ็ดสิบสอง ก็จับตัดสองนะครับเหลือเจ็ดบวกกับเจ็ดก็จะเป็นสี่ สี่ ห้า หกในหลักสิบ ในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเราก็จะนำก็คือจะนำในหลัก หน่วยล่างนะครับก็จะเป็นสาม ตามมาด้วยในหลักพันนะครับก็คือเก้า บวกแล้วก็คูณนะครับด้วยเลขคงที่สองกับเก้า สามบวกสองเป็นห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับจับบวกห้าบวกกับหนึ่งได้หก ก็เพิ่มแต้มไปเนาะ หก เจ็ด แปด เก้า หลักสิบนะครับก็จะมีสี่ ห้า หก นะครับ ก็ถ้าถูกใจในชุดนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จะมีสี่ หกนะครับห้า หก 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 สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ แปด ห้า แปด หก แปดนะครับสี่ เก้า ห้า เก้าแล้วก็จะเป็นในหก เก้านะครับ นี่นะครับในชุดนี้รู้สึกว่ามันจะไปตรงกันนะครับกับในเลขปีนักษัตรนะครับที่ผมนำมาคำนวณ นี่นะครับ ในชุดนี้แหละนะครับอ่านะครับผมว่ามีมีโอกาสที่จะมานะครับยังไงก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับในสูตรชื่อสูตรว่าสูตรเดินดีเก้าเก้าเด้มีเก้าเก้าพร้อมนะครับเนาะเออนะครับก็ยังไงก็ นะนะครับก็ลองนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันดูนะครับเนาะในชุดนี้แหละนะครับจะมาตรงหรือมากลับก็เดี๋ยวลองมาไปเปรียบเทียบกับกันในกับสูตรอื่นนะครับเนาะ เห็นในเลขชุดนี้นะครับเสียดายนะครับเนาะ เออนะครับในหวยลับนะครับสูตรลับนี่ เนาะ ตรงกับสูตรลับเลยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับเดี๋ยวในสูตรลับนี่เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับมันสูตรลับนี่รู้สึกว่าจะหลุดมาสองงวดแล้วนะครับเนาะในงวดที่สามนี่มันไม่เคยมีประวัติที่จะหลุดสามงวดติดนะ ไม่เคยมีนะครับที่จะหลุดสามงวดติดนี่ส่วนมากก็จะหลุดแค่สองงวดนะครับ ส่วนมากก็จะหลุดแค่งวดสองงวดนะครับ ในสูตรลับนี่งวดล่าสุด งวดนี้ผมว่ายังไงก็ต้องแก้มือแล้วนะครับสำหรับในสูตรลับเนาะนะครับ ต้องไม่พลาดแล้วนะครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับงวดนี้นะครับถ้าพลาดนี่นะครับสงสัยจะเก็บเป็นความลับแล้วนะครับเนาะไม่เอาลงให้แล้วนะครับเนาะ หนึ่งสองนะครับ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองงวดแล้วนะครับ งวดแรกก็ตั้งแต่วันธันวาคมเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มาสิบหกนี่หลุดมาสองงวดแล้วนะครับ อืมนะครับก็ เอาไงดีนะครับผมว่าก็ต้องตามต่อเนื่องนะครับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปนะครับตัวว่าตัวเลขทุกตัวเลขสูตรทุกสูตรนี่เลขออกแต่ละงวดไม่เหมือนกันนะครับตามต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้หลุดไม่เกินสองงวดนะครับ ถ้าสามงวดก็คง <laughs> ไม่เอาลงให้แล้วนะครับสำหรับในสูตรลับอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ